กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับที่เคารพครับมาชม หลวงปู่ทวดเก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดที่ถือว่า จับแล้วมือสั่นเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าสมบูรณ์เหลือเกิน สมบูรณ์ทุกมิติเลยนะพี่น้องครับองค์นี้นี่ครับ เป็นพิมพ์พระรอดที่เนื้อหานั้น อยากจะบอกว่าขนาดยังไม่ได้ลงกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะนี่แค่ผ่าน กล้องโทรศัพท์ นะฮะที่มีเลนส์แม็กมาโครนะฮะก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากๆครับผม เรามาดูกันว่า สวยงามยังไงนะครับองค์นี้เราจะเห็นว่า พิมพ์ทรงนั้นกดคมชัดลึกมากเป็นพิมพ์พระรอดที่กดคมชัดลึกมากเห็นไหมครับคมชัดลึก เนื้อหาก็ละเอียดเนียนแน่น นะครับคราบน้ำว่านสวยงามนะครับคราบน้ำว่านออกมาแล้วก็ติดแน่นนะครับ สวยงาม ลักษณะของ บัวคว่ำบัวหงายชัดเจนมากองค์นี้นี่ครับ โอ้โหค่อนข้างหนานะครับเนี่ยแม่พิมพ์จริงประมาณนี้แต่นี่นี่คือเนื้อที่เกินมา ช่างก็จะก็จะกดคลึงให้เขาให้ให้ กดให้ให้ลงมาในเนื้อพระนะครับนี่นะครับแต่ว่าบล็อกบล็อกจริงๆมีขนาดนี้เองนะครับ ลักษณะของการ รูนะครับที่จิ้มแล้วก็งัดพระออกมานะครับจะต้องเป็นธรรมชาตินะพี่น้องครับ ด้านหลังโอ้โหหลังก็เป็นธรรมชาติเหลือเกินพี่น้องครับเห็นไหมครับเนาะ นี่ครับเนื้อหาธรรมชาติมากๆมีพลายทองนะพลายเงินพลายทองนี่ครับ โอ้ลงกล้องกันดีกว่าน้องพี่น้องครับลงกล้องดูสิเป็นยังไง ปั๊บนี่ครับโอ้โห นี่ครับ สวยเหลือเกินกินใจเหลือเกินโอ้โห งดงามมากองค์นี้เห็นไหมฮะเนื้อหากินใจพี่น้องไหมกล้องชัด เหมือนได้ส่องด้วยกันกับอาจารย์นันเลยเนี่ย เห็นไหม ทุกมิติเลยเนาะพี่มองพี่น้องครับนี่ครับทุกมิติเลยเนื้อหานี่แหละครับคือความ สวยงามคลาสสิกนะครับเป็นความอิ่มเอมใจของประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่มีแบบนี้ ประเทศอื่นเขาก็ไม่รับรู้หรอกครับไม่รู้เรื่องนะครับว่าความสุขของเรานะแค่ส่องพระก็มีความสุขแล้วจริงไหมครับ นี่ฮะ โอ้โห เนื้อหามวลสาร ละลายหัวใจเลยนะพี่น้อง ละลายหัวใจจริงๆครับนี่ครับ ด้านหลังยิ่งแบบโอ้โห นี่เห็นไหมนี่ครับ ธรรมชาติแบบนี้ นี่แหละครับคือคำว่า ธรรมชาติ ความลงตัว ความสวยความซึ้ง ความสุขความอิ่มเอมใจรวมอยู่นี้หมดครับ สมบัติผัดกันชมเหมือนเดิมนะพี่น้องครับใคร อยากจะได้ไปครอบครองใครอยากจะส่องใครอยากจะมีบุญบารมีก็ กิ่งกลางติดต่อกันมาแชทมาอะไรมาก็แล้วแต่นะครับนี่ครับนี่คือ พระนิรันตรายอันดับหนึ่งของประเทศไทย พระนิรันตรายนะครับ โอ้โหใช้ในการเดินทางต่างๆในหลวงปู่ทวดนี่ดีมากๆเลยนะครับ จะไม่มี เสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุใดๆนะครับนี่คือ สุดยอดสุดยอดของสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ